read.abookclub พื้นที่ของคนรักการอ่าน สวัสดีครับเพื่อนๆและคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ read.abookclub Podcast พื้นที่ของคนรักการอ่านครับ สวัสดีเดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะครับ ปี 2567 ผ่านไปอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับ สิ้นเดือนแล้วนะครับ เดือนมกราคม เข้าสู่เดือนแห่งความรัก เป็นยังไงกันบ้างครับ ในเดือนมกราคม เพื่อนๆได้หยิบหนังสือมาอ่านกันกี่เล่มบ้างครับ เราก็ได้นำหนังสือนะครับมาอ่านแล้วก็นำมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับ ว่ามีเรื่องราวไหนน่าสนใจในหนังสือ หรือข้อคิดที่ได้ หรือนำมาขบคิดพิจารณาว่าในหนังสือมีอะไรที่ทำให้เราสามารถเรียนรู้ได้นะครับ แล้วก็นำมาฝากเพื่อนๆในเดือนมกราคมที่ผ่านมา และตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับ วันที่1กุมภาพันธ์แล้ว ก็เป็นเดือนแห่งความรักนะครับ ก็จะยังหยิบหนังสือมาเล่าต่อเล่าให้เพื่อนๆฟังเหมือนเดิมนะครับ เช่นเคย ทีนี้ในวันนี้นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่จะมาสะท้อนความคิดมุมชีวิตและพอดแคสต์นะครับ เป็นเรื่องราวช่วง 2 เดือนที่เรากลับมาทำ YouTube ช่อง read.abookclub อีกครั้งนะครับ มันมีหลายสิ่งมากที่เกิดขึ้นกับตัวเรา และเราก็อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังอย่างซื่อตรงนะครับ เหมือนกับหนังสือของท่านณัฐิโกนะครับ ในหนังสือ Maybe I Wrong นะครับ ก็คือเป็นการค้นหาจิตใจของตนเองนะครับ สะท้อนความคิดมุมมองชีวิตที่ได้ทำพอดแคสต์ในช่องนี้ครับ จุดเริ่มต้นในการทำพอดแคสต์ในช่องนี้นะครับ ก็เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบการอ่านนะครับ ก็ชอบการอ่านมาตั้งแต่สมัยที่เรียนอยู่ม.ปลายนะครับ ตั้งแต่ตอนม.5 นะครับ ขอเล่าเท้าความไปนิดนึงนะครับ ตอนนั้นนะครับ เราก็ไปทำงานที่กรุงเทพนะครับ ในช่วงปิดเทอมใหญ่นะครับ ไปหาเงินในช่วงพาร์ทไทม์นะครับ ไปทำงานที่ ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะครับ ทีนี้ ในช่วงวันหยุดเราก็มีเวลาได้ไปเดินห้างเดอะมอลล์บางกะปินะครับ ไปที่ร้านหนังสือทีนี้ก็ได้ หนังสือมา2เล่มนะครับ เท่าที่จำได้นะครับก็เป็นเล่มที่มีเป็นนิยายนะครับ เกี่ยวกับมังกร นั่นก็คือเล่มที่มีชื่อว่าเอรากอนนะครับ กับอีกเล่มหนึ่งนะครับ ช่วงนั้นดังมากนั่นก็คือ ดาวินชีโค้ดนะครับ จน ได้นำมาเป็น หนังเลยนะครับ มีคนเอามาทำเป็นหนังเลยนะครับ ก็มีตั้งหลายภาคเลยนะครับ นั่นก็คือ จุดเริ่มต้นของการเป็นคนที่รักการอ่านนะครับ มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับ ทีนี้พอเข้าเรียนสมัยมหาวิทยาลัยนะครับ พอเข้าเรียนในที่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ ก็ แน่นอนครับว่าก็ต้องมีการอ่านหนังสือ เป็นหนังสือเรียนนะครับ แต่ไม่ค่อยอ่านหนังสือเรียนเท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะว่ามันมีหนังสืออื่นน่าอ่านมากกว่า นั่นก็คือ อ่านมังงะนะครับของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ อ่านนิยายเพชรพระอุมานะครับ พลนิกรกิมหงวนอะไรประมาณเนี้ยนะครับ จนเรียนจบ มาทำงานก็ยังคงอ่านอยู่นะครับ เพราะว่าในช่วงมหาลัยนะครับ ก็เป็นช่วงที่เปิดประสบการณ์นะครับ หลายๆอย่าง อีกทั้ง ในมหาวิทยาลัยนะครับ ก็มีร้านหนังสืออยู่มากมายนะครับ มันก็เลยทำให้เปิด โอกาสให้เราได้อ่านหนังสือได้มากขึ้นนะครับ หลังจากจบมาแล้วนะครับ การอ่านหนังสือก็ยังคงอ่านอยู่นะครับ จนหลายๆคนถามว่าเอาเรียนจบแล้วทำไมต้องมาอ่านหนังสืออีกนะครับ ที่หนังสือที่เราอ่านไม่ใช่หนังสือเรียนนะครับ เป็นหนังสือที่ อื่นๆประเภทอื่นๆนะครับ มันก็ เข้าร้านหนังสืออยู่เป็นประจำนะครับ สิ้นเดือนมาก็ให้รางวัลตัวเองด้วยการซื้อหนังสือนี่แหละนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือพลังของการอ่านนะครับ ก็ทำให้ ผมได้บ้านหนึ่งหลังเลยนะครับ ทำไมถึงว่าอย่างนั้นนะครับ โอ้ แค่การอ่านเนี่ยทำให้เราได้บ้านหนึ่งหลัง <laughs> ถูกต้องนะครับ ทำให้ผมได้บ้านหนึ่งหลังจริงๆเลยนะครับ นั่นก็เพราะว่า ผมอ่านหนังสือเล่มที่มีชื่อว่าอยู่กับดิน ประสบการณ์ปั้นบ้านดินของคุณโจรจันไดนะครับ 16 ปีที่ เขาได้ถ่ายทอดลงในหนังสือนะครับ ผมก็ได้รับแนวคิดนั้นมานะครับ ก็จึงตัดสินใจนะครับ สร้างบ้านดินนะครับ ขนาดหน้ากว้าง 5 เมตร แล้วก็ ยาวเข้าไปนะครับ8เมตรนะครับ5คูณ8รวมแล้วบ้านหลังนี้ก็40ตารางเมตรเลยนะครับ ก็ ทำด้วยตนเองนะครับปั้นดิน ปั้นอิฐดินดิบ นะครับ แล้วก็นำมาก่อเป็นบ้านดินขึ้นมาครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว 4-5 ปีแล้วนะครับบ้านหลังนั้นก็ยังตั้งตระหง่านอยู่นะครับ อันนั้นคือเรื่องราวที่ผ่านมานะครับใน เรื่องราวการอ่านของเรานะครับ ทีนี้ ถัดมาในปลายเดือนธันวานะครับ ถึงเดือนมกรา ปี67นี้นะครับ ก็ได้กลับมาทำพอดแคสต์อีกครั้งนะครับ เพราะว่า เราก็คิดว่าเรา ล้มเหลวอะไรบางอย่างในปีที่แล้วนะครับทีนี้ก็ ต้นช่วงปลายปีก็ ฟื้นขึ้นมาใหม่นะครับ จากการที่ได้เขียนbullet journal นะครับแบบมินิมอลนะครับ ก็ทำให้เราได้ทำต่อเนื่องมาจนถึงเดือนมกราคมนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามก็580กว่าคนแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น น้ำใจจากเพื่อนๆนะครับที่ได้ฟังแล้วก็กดติดตามช่อง Read a Book Club นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะสะท้อนมุมมองจากการทำพอดแคสต์ในช่วงนี้นะครับ ก็คือมัน มีเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างนะครับที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรานะครับ นั่นก็คือ เป็น หมายถึงว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าหรือเปล่านะครับในชีวิตของเรานะครับ ตอนที่เริ่มต้นทำพอดแคสต์นะครับ เราก็ เริ่มต้นทำจากพอดแคสต์ที่ไม่มีคนฟังเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนแรก แรกเริ่มความสุขที่เกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นจากการได้อ่านได้เขียนและนำมาเล่า แค่นั้นจริงๆนะครับเป็นความสุขเล็กๆที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆในชีวิต ก็คือการได้ลงมือทำนั่นเองนะครับ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่านี่เป็นหนึ่งใน อิคิไกของเรานะครับเป็นชีวิตที่มีคุณค่าของเราอย่างหนึ่งเลยนะครับ แต่พอช่วงหลังๆที่ผ่านมานี่แหละครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนไป เราเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ ในการทำพอดแคสต์ เราเริ่มมองหาความสำเร็จ นั่นก็คือ เมื่อลงคลิปพอดแคสต์ลงไปแล้วเราเริ่มมองหายอดวิว และชั่วโมง ที่เพื่อนๆเข้ามาฟังนะครับ ถ้ามีคนฟังเยอะๆมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำสำเร็จนะครับแต่ถ้า มียอดวิวน้อยๆนะครับมันก็จะรู้สึกว่า หดหู่ใจเศร้าใจนะครับมันรู้สึก อะไรประมาณนี้นะครับ หมายความว่า เป้าหมายของเรามันไปอยู่ที่มองหาความสำเร็จมากกว่าความสุขที่ได้ทำนั่นเองนะครับ เราก็ พยายาม คอยดึงสติตัวเองกลับมาถามตัวเองว่านะครับ ความตั้งใจแรกที่ทำนั้นคืออะไรนะครับ มันคำตอบ มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะก็คือความสุขที่ได้ทำได้อ่านหนังสือ ได้เขียนเรียบเรียงได้เล่าเป็นพอดแคสต์นะครับ แต่มันก็มีอีกใจหนึ่งนะครับที่ คอย บอกเราว่า มันต้องไม่แค่นั้นนะครับมันต้องหาความสำเร็จด้วยนะครับ ก็เลย แต่ตรงนี้นะครับถ้าเรามองไปที่ความสำเร็จนะครับมันก็รู้สึกว่า บางทีก็มีความสุข เพราะยอดวิวมันเยอะ บางทีก็ เป็นทุกข์นะครับ เพราะว่า มีคนดูน้อยมีเพื่อนเข้ามาดูน้อยนะครับอะไรประมาณนี้ แต่เราก็อยากพยายามดึงสติกลับมาว่าสิ่งที่เราทำนั้น สิ่งที่ตั้งใจแรกความตั้งใจแรกของเราคืออะไรพยายามเตือนสติตัวเองตลอดเวลาครับ ทีนี้เราลองสังเกต ว่านิสัยหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเลยนะครับ ถือว่าเป็นที่ชัดเจนมากเลยนะครับ นั่นก็คือ เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบ่อยมากขึ้นนะครับ ขึ้นมาดูอะไรนะครับเปิดดูหลังบ้านของ YouTube ของช่อง Read a Book Club นะครับ จะเรียกได้ว่า ทุก1ชั่วโมง หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็มาดูว่าเฮ้ย ชั่วโมงที่แล้ว คนดูเท่าไหร่ ยอดวิวไปเท่าไหร่แล้วนะครับ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย เราไปโฟกัสไป จดจ่ออยู่กับความสำเร็จตรงนั้นมากเกินไปหรือเปล่านะครับ มันจะทำให้ เราเป็นทุกข์กับ สิ่งที่เราทำ มากไปไหมนะครับเพราะว่าเราไปจดจ่ออยู่กับแค่ตรงนั้นนะครับเราไม่ได้จดจ่อกับความตั้งใจแรกของเรานะครับก็คือการได้อ่านได้เขียนได้เล่าเป็นพอดแคสต์ นะครับ ก็ พยายามดึงสติตัวเองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ เกิดขึ้นนะครับ ในการทำพอดแคสต์ ของช่อง Read a Book Club นะครับ ครับ นี่ก็คือ <laughs> สะท้อนความคิดมุมมองชีวิตเกี่ยวกับการทำพอดแคสต์ช่อง Read a Book Club ของเรานะครับ ก็ เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ลองเอามาขบคิดดูซิว่า ในชีวิตเรามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ก็ นำมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับใน EP ที่37นี้ และเป็นวันแรกที่เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะครับ ก็ จะได้สะท้อนความคิดมุมมองชีวิต ที่เราได้ทำพอดแคสต์ไปนะครับ สุดท้ายนะครับ เราก็จะพยายาม ดึงสติตัวเองนะครับ ว่า ความตั้งใจแรกที่ทำพอดแคสต์คืออะไรนะครับ ก็ มันคือพอดแคสต์ที่ไม่มีคนฟัง หรือพอดแคสต์ที่เราทำแล้ว เรามีความสุขใจ สุดท้ายจริงๆครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆ พบเจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขในเดือนกุมภาพันธ์ และเราจะนำเรื่องราวในหนังสือมาขบคิดเล่าสู่เพื่อนๆฟัง ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ